ทำไมต้องใช้แอป Kakao Talk เมื่ออยู่เกาหลี มันก็แค่แอปส่งข้อความไม่ใช่หรอ คำตอบก็คือไม่ใช่ค่ะ มันเป็นมากกว่านั้น มันทำได้ดังนี้
Wow.
1. เอาไว้ใช้แอปอื่นของบริษัท Kakao ได้ด้วย เช่น Kakao Pay Kakao Taxi ใครที่อยู่เกาหลีมานาน แล้วชอบช้อปปิ้งออนไลน์ จะรู้เลยว่าการสมัครใช้แอปช้อปปิ้งใหม่ๆเนี่ยจะต้องมีการยืนยันตัวตน ซึ่งวุ่นวายมาก มีหลายขั้นตอนที่จะต้องยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าคนซื้อแบบเราเนี่ยไม่ชอบบริษัท Kakao เขาก็เลยเห็นโอกาส เลยให้บริการกระเป๋าเงินดิจิตอลอย่าง Kakao Pay ซึ่งเราก็แค่ยืนยันตัวตนกับ Kakao Pay แค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ช้อปปิ้งรัวๆ แต่ว่าคนที่จะใช้ Kakao Pay ได้จะต้องมีใบกาม่าหรือ Alien Card นะคะ ไม่งั้นก็ใช้บัญชีของโอป้าค่ะ หรือถ้าใครมีใบกาม่าไอรินแนะนำให้สมัคร Kakao Pay เลยค่ะ สมัครฟรีไม่มีค่าบริการสะดวกกว่าการตัดเงินผ่านบัญชีธนาคารมากๆ และแอปช้อปปิ้งในเกาหลีหลายๆแอปก็ไม่มีการตัดเงินผ่านบัญชีธนาคารด้วยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีใบกาม่าก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ สามารถใช้ Kakao Talk และ Kakao Taxi ได้ ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Kakao T เรียบร้อย คือไม่ใช่เอาไว้เรียกแค่แท็กซี่เหมือนสมัยก่อน ยังรวมถึงการจองทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทางและการท่องเที่ยว เช่น จองตั๋วรถไฟ จองตั๋วเครื่องบิน เอาเป็นว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเดินทางและการท่องเที่ยวเหมารวมอยู่ในแอปนี้ ส่วนตัวไอรีนเนี่ยชอบจองตั๋วรถไฟกับแอป Kakao T มากกว่า จองกับแอปของ KTX โดยตรง เพราะว่ามันเสร็จจบอยู่ในแอปเดียว ไม่ต้องไปสมัครหลาย ๆ แอปให้ปวดหัว 2. เอาไว้แจ้งเตือนการใช้แอปต่างๆ เช่นมีพัสดุไปรษณีย์ ปกติถ้าอยู่ที่เมืองไทย ถ้ามีพัสดุมาเนี่ยพนักงานเขาจะโทรมาหาเราก่อนใช่ไหมคะ แต่ที่เกาหลีเนี่ยนิยมส่งข้อความเข้า KakaoTalk ว่ามีพัสดุมานะ แล้ววางเอาไว้หน้าประตูบ้านของเราไม่ต้องโทรหา 3. มีฟังก์ชันและบริการภายในแอปเนี่ยเยอะมากๆ หลายฟังก์ชันที่อยู่ใน KakaoTalk ไลน์ก็ไม่มีนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เกาหลีระยะยาว แนะนำให้หัดเล่น
Wow.
Kakao Talk Kakao Pay และ Kakao T เป็นอย่างยิ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวล ไอรีนทำคลิปสอนทั้ง 3 แอปเนี่ยรวมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ความยาวเกือบ 40 นาทีเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้จองตั๋วรถไฟ จองตั๋วเครื่องบิน จองแท็กซี่ แล้วก็ช้อปปิ้งด้วย Kakao Pay ได้รัวๆ ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ เพราะบางครั้งเพื่อนๆก็อยากจองเองใช่ไหมคะ ช่วงนี้เปิดคอร์สใหม่ ราคาแค่นี้ ราคาน่ารักสุดๆ ถ้าสนใจทักหาไอรีนได้เลยค่ะ